นี่นะครับ ขาที่มันเป็นวงๆนะครับ ตรงเป็นวงสีเขียวนะครับ มันธรรมดามันจะขึ้นเป็นเขียว จุดเขียวทั้งหมดนะครับ อันนี้มันเป็นแค่ขอบนะครับขึ้นแค่ขอบ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะแก้ไขกันยังไงนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็ มีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะครับ เกี่ยวกับงานของรถเครน มีวิธีแก้แล้วก็แก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ เป็นเป็นวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นในการทำงานของรถเครนนะครับ คือหนึ่งวันนี้นะครับ อาการที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในลักษณะไอ้แบบนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็น เวลาตอนที่ผมยืดขาออกนะครับ ตอนที่ตอนที่ผมยืดขาออกเนี่ย ไฟไฟขานะครับ มันจะ ไม่ออกเลย มันจะเป็นแค่ วงกลมธรรมดานะครับ เป็นแค่วงกลมธรรมดา อย่างที่เห็นในรูปนะครับ ธรรมดามันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ธรรมดามันจะขึ้นเป็นสีเขียวจุดจุดจุดไม่ว่าจะเป็นยี่สิบห้าตันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่สิบห้าตันห้าสิบตัน มันก็จะขึ้นเป็นจุดสีเขียวนะครับ ที่ระยะขาที่ออกนะครับ ถ้าเราออก ถ้าเราออกสุดนะครับ ยี่สิบห้าตันก็จะขึ้นอยู่ประมาณสาม สามจุดนะครับห้าสิบตันก็จะขึ้นสี่จุดนะครับ ระยะแต่ละระยะจะไม่เหมือนกันนะครับห้าสิบตันก็จะมี จุด หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ คือระยะ ระยะจุดเนี่ยมีความหมายนะครับมีมีความหมายทุก ทุกจุดนะครับ การทำงาน การยืดบูมการ ที่จะยกของนะครับ สัมพันธ์กันหมดนะครับ การที่เรากางขาสุดนะครับ ทำงานเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าถามว่า เรากางขาไม่สุดนะครับ เรากางขาไม่สุดเนี่ยเรายกได้ไหม ยกได้เท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอก ไอ้ขั้นตอน ของการดูกราฟนะครับ การดูกราฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปถัดไปหรือโอกาสหน้านะครับ ถ้าใคร สนใจก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ ว่าอยากจะแนะนำให้แนะนำวิธีดูกราฟนะครับ ก็พิมพ์มานะครับ ก็จะเป็นวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับไอ การที่เรายืดขาออกแล้วมันไม่สุดเราไม่สามารถที่จะ ไอ ไม่ใช่ว่าไม่สุดนะครับ สุดนะครับ แต่ว่าไฟไฟมันจะไม่โชว์ ในวงกลมสีเขียวๆนะครับ ในวงกลมสีเขียวๆมันจะไม่โชว์ ในทุกจุดนะครับ หรือไม่โชว์เลยทั้งหมดสี่ขานะครับ ไม่โชว์เลยทั้งหมดสี่ขา วิธีแก้วิธี ทำนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูแล้วก็พาไปทำกันเลยครับ เพราะว่ารถผมมีปัญหาพอดี ผมจะพาไปแก้ไขและก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อ ในกรณีนี้นะครับ มันก็ไม่แน่เสมอไปว่ารถเราจะเป็นตอนไหนบางทีนะครับ อากาศร้อนๆฝนตก ความชื้นเข้าในกล่องอะไรเนี่ยอาจจะมีความชื้นนะครับ มันก็จะสามารถทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะแก้ไขยังไง ไปกันครับ
นี่นะครับ ขาที่มันเป็นวงๆนะครับ ตรงเป็นวงสีเขียวนะครับ มันธรรมดามันจะขึ้นเป็นเขียว จุดเขียวทั้งหมดนะครับ อันนี้มันเป็นแค่ขอบนะครับ ขึ้นแค่ขอบ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะแก้ไขกันยังไงนะครับ เรามาดูกันที่ตู้ข้างหลังเนี่ยครับ ไฟนี้ก็ขึ้นปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตรงนี้ดูนะครับว่าเราจะแก้ไขได้ไหม ให้เรากดไปทีนึงนะครับ นะฮะ กดตัวนี้นะครับ กดย้ำไปเลย โอเคนะครับ ไฟเขียวก็จะขึ้นเต็มขาแล้วนะครับ ให้เรากด เข้าไปเลยนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีแก้ปัญหาคร่าวๆนะครับสำหรับ ลูกไฟนะครับสำสำสำหรับลูกไฟขานะครับ ที่มันออกไม่สุด หรือ ไม่ใช่ออกไม่สุดนะครับ คือมันมันไม่ขึ้นเป็นเขียวทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นวงวงมันจะเป็นแค่วงขอบนะครับ คือลักษณะว่าขาเราไม่ได้กางนั่นเอง คล้ายๆลักษณะว่าขาไม่ได้กางนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ง่ายๆนะครับ เบื้องต้น ถ้าคลิปดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ไว้วันหลังจะมาบอกเคล็ดลับดีๆอะไรอีก ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ